ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ມື້ນີ້ຊິພາໄປເບິ່ງຖະໜົນຫົນທາງຢູ່ທີ່ປະເທດໄທ ວ່າຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງສ່ຳໃດ ຂະໜາດແຖວເຂດນອກ ໂອ້ ສຸດຍອດເດ້ທ່ານผู้ชม เปิดไฟตลอดเส้นเนาะ ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດ ບັງເອີນໄດ້ໄປຕ່າງຈັງຫວັດເນາະ ແຖວນີ້ແຫຼະ ແຖວນອກໆ ຂະໜາດແຖວນອກໆນີ້ ເສັ້ນທາງກໍຍັງສວຍງາມ. ອັນນີ້ຊິຖ່າຍຍາມກາງຄືນ ແລະຊິມີຕອນກາງເວັນເນາະ ຕอนกลางเว็นก็คักๆ ท่านผู้ชม ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ.
ไฟสุดลูกหูลูกตา เปิดไว้ทั้งคืนใช่ไหมลุง
ทั้งคืน
อ๋อ ไฟ
โอ้ จะนอกจอกที่เราเลี้ยวมา
ตั้งแต่นั้นมาเปิด เห็นทุกเส้นอะ เปิดไฟแบบ เหมือนกับค่าไฟถูกอะ
ไฟหลวง
ไฟหลวงเนาะ ความเจริญ เจริญจริงๆ นะ ถ้าไม่เจริญไม่ได้แถวนี้ เหมือนว่าแถวนี้เป็นเส้นเศรษฐกิจ
ส่งวัตถุดิบ
ใช่ เส้นส่งวัตถุดิบ พวกอ้อย พวกมันสำปะหลัง
มันข้าวโพด
มันข้าวโพดอะไรพวกนี้ เขาก็เลยต้องทำให้มันสว่างตลอด งั้นก็มันจะ แล้วรถบรรทุกด้วย โอ้โห ไปค่ำๆ มืดๆ นี่ไม่ได้นะ อันตราย ดู โอ้โห ไม่ใช่ว่าเล่นๆ นะเนี่ย เปิดไฟสุดสายหูสายตาเลย แถวนี้มีแต่ไร่อ้อย จะมีควันหน่อย เพราะว่าบางคนก็จุดเผาอ้อย ส่วนน้อยเราเผา
น้อย
ส่วนน้อย
แต่ก่อนเยอะ
แต่ก่อนเยอะ เดี๋ยวนี้จะมีรถตัดอ้อยด้วย รถตัดอ้อยสบาย
ต่อไปก็ต่อไปหลังหน้าคนตัดไม่มีแล้ว
เนาะ
เออ
ต่อไปน่าจะไม่มีคนตัดแล้วจะมีแต่รถ เหมือนญี่ปุ่นฝรั่งแบบนี้
เออ ไอ้พูดกับฝรั่ง
ใช่ ประหยัด ต้นทุนด้วย
ถ้ามันต่อรางมาไล่ไปโรงงานได้มันทำได้มันทำแล้ว
<laughs> ต่อสายพานไปโรงงานเลย
เออ ต่อสะพานได้มันต่อแล้ว
ไม่ต้อง คนส่งง่าย
เนี่ยบางทีลุงก็ไปนอนหน้าวัด
อ๋อ
นาน
นี่ก็จะเป็นเขตชุมชนหน่อย ขับรถมาดึกๆตี 1ตี 2 นอนได้เลยแถวนี้ปลอดภัย
เออ เออมานอนเนี่ยหลบนอนเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยวัดอ๋อ
หลบนอนได้
เปิดไฟทั้งคืนจริงๆ
บอกที่ตาเลยโค้งนี่เหมือนกันนะ
อันนี้เราจะโค้งไปไหนลุง
ผมไปละบ้านเรานี่
อ๋อ
ไปเที่ยวเนี่ย
อันนี้จะว่า เส้นอำเภอนะ เราก็จะโค้งเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน เนี่ยข้างในก็ยังมีไฟใช่ไหม แม่ ไม่ได้โม้นะเนี่ย
เรื่องจริง
เรื่องจริง
มันจะอิงนิยายเลย
เรื่องจริง ยิ่งกว่านิยาย ขนาดเข้ามาข้างในเขตเหมือนในเขตชนบทนะแถวนี้ แต่ว่าความเจริญ ทุกคนมีไร่เป็นของตัวเอง มีไร่อ้อย โอ้ยอย่าโผล่ออกมานะไอ้น้องเอ้ย ตรงนี้ไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็จะขาดไฟหน่อย นี่เดี๋ยวก็ต่อให้นะลุงนะ
เดี๋ยวก็ต้อง
อีกไม่นาน นี่มันเขาจะต่อให้แบบนี้แหละ มันจะมีพวกรถ10 ล้อรถพ่วง มันอันตรายเขาก็เลยต้อง ติดเสาไฟให้
รองบประมาณ
รองงบประมาณอยู่ แล้วก็ ต้องดูข้างหน้ามีหมู่บ้านใหญ่ไหม แต่หมู่บ้านใหญ่เขาจะต่อแน่นอน
หมู่บ้านแล้วก็มีไฟเลยนะ
ใช่ หมู่บ้านเจริญ
เอาแต่หมู่บ้านก่อน
เราต้องดูที่หมู่บ้าน หมู่บ้านใหญ่เจริญ การสัญจรเยอะไหม ก็จะประมาณ
เข้าออก เข้าออกกัน
ใช่
มาตัดอ้อยทั้งคืน
เนี่ย สองข้างทางไร่อ้อยเลย โอ้โห พระเจ้า ทางโค้ง ยังไงนี่แหละ เขาถึงจะต่อไฟ ติดเสาไฟ มันโค้งเยอะ รถสัญจรเยอะ อันตราย เขาก็ทำเพื่อให้ประชาชนสัญจรสะดวก นู่นข้างหน้าไฟแวบๆ นี่อีกแล้ว
มีไฟเลย ยันโน้นเลย เป็นลานมันทางซ้าย ทางขวา
ใช่ ขนาดกลางป่านะ โอ้โห ถนนยังดีขนาดนี้ ดีจริงๆ ถนนก็ดี ไฟก็ติดสว่าง อ๋อ ใกล้จะถึงแล้ว เราอยู่ที่สูงใช่ไหมลุง โอ้โห
สูง ไหล่เขา
ไหล่เขานู่นเห็นไหม หลอดไฟ
อยู่หน้าใต้ไหม หน้าถ่ายรูป
เป็นแถวเลย คิดว่าหมู่บ้าน ที่ไหนได้ ไฟถนน
บ้านของหน้า
เห็นไฟย่อมๆ ไฟเหลืองๆ ไม่ใช่ไฟ ไฟถนน